มาลองดูวิธีการทำลูกธนูหัวนกหวีดจากไข่พลาสติกอันนี้ดูครับนี่ครับแปลงจากตัวนี้มาเป็นหัวนกหวีดแบบนี้นะครับลองดูกันใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเราก็หาไข่จับฉลากนะครับเอาไซส์ประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับ ประมาณนี้ ครับใหญ่มากๆผมลองแล้วมันไม่ค่อยมีเสียงนะครับส่วนถ้ามันเล็กไปก็เสียงก็ไม่ค่อยดีนะครับไซส์นี้กำลังดีเลยครับ ต่อมาก็เป็นอ่า น็อตนะครับตัวนี้เอาไว้ใส่กับตัวแกนตัวลูกนะครับถ้าเกิดเราใช้พวกแกนไม้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับสามารถเจาะรูแล้วก็เสียบตัวหัวเข้าไปได้เลยนะครับตะไบนะครับตะไบหางหนูนะครับเป็นตะไบกลมนะครับตรงนี้ คัตเตอร์นะครับ แล้วก็ เป็นเหล็กหรือว่าเป็นตะปูก็ได้นะครับแล้วก็ทำด้ามไว้เอาไว้ลนไฟแล้วก็เจาะตัวไข่จับฉลากให้มันเป็นรูนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ให้ความร้อนนะครับอะไรก็ได้นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ทำการ mark จุดก่อนนะครับ mark จุด จุดที่เหมาะสมมันจะไปประมาณสี่รูนะครับผมจะ mark ประมาณ ตัวนี้นะครับสี่รูแต่ละรูก็จะตรงข้ามกันนะครับ เรา mark คร่าวๆก่อนนะครับรูก็ไม่ใหญ่มากนะครับรู นี่ครับผม mark แหละสี่อันง่ายๆเลยนะครับเสร็จแล้ว ทำการ เจาะนะครับถ้าจะใช้สว่านเจาะ มีดเจาะได้หมดนะครับขอให้เจาะเป็นรูนะแล้วก็เอาตะไบแต่งนะครับแต่ผมจะนิยมใช้เป็นตัว ทอชนะครับในการ อ่านะครับทำการลนนะครับ นี่ครับลนสักแป๊บหนึ่งนะครับให้มันร้อนแล้วก็เจาะ แต่เราไม่เรายังไม่เจาะใหญ่นะครับเจาะระดับหนึ่งนะครับ เจาะให้มันพอเป็น mark นิดนึงนะครับเพราะว่าสุดท้ายตอนที่เราแต่งเราใช้ตะไบหางหนูในการแต่งนะครับอันนี้มันเจาะนำไว้ก่อนนะครับ รูมันจะเฉียงๆนะครับมันจะไม่มันจะไม่ขนาดข้างๆหรือว่าค่อนหน้านะครับมันจะมันจะอยู่ตรงตรงช่วงที่มันเป็นโค้งๆพอดีนะครับ เวลาเราเจาะรูก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วก็เจาะบริเวณท้ายนิดนึงนะครับเอาไว้ใส่สกรู โอเคเรียบร้อยครับปิดไฟ นี่ครับพอเราเจาะแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับ <laughs> ร้อน นี่ครับ อ่าเสร็จแล้ว เอาคัตเตอร์แต่งนิดนึงนะครับ ระวังมือด้วยนะครับ แต่งนิดนึงจะได้ตะไบง่ายๆนะครับแต่งนิดนึงนะครับ อ่าเราได้รูเบื้องต้นมาแล้วครับสี่รูแต่คราวนี้รูที่มันได้ยินเสียงกำลังดีสุดนะครับมันจะเป็นรูแบบแนวเฉียงๆอย่างนี้นะครับอ่าเราก็เอาตะไบหางหนูเนี่ยมาแต่งนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับแล้วก็ เสียบตะไบเข้าไปในรูนะครับ นะครับนี่ ครับเจาะเข้าไป นี่ครับค่อยๆครับตะไบมันกินพลาสติกดีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็แยกมาทำก็ได้ นี่ครับค่อยๆค่อยๆแต่งนะครับพยายามทำรูให้มันเป็นวงรีนะครับมันจะกำลังเสียงกำลังดีเลยนี่ครับค่อยๆแต่งไปเรื่อย นี่ครับตัวนี้ฝั่งนี้เริ่มโอเคแหละเหลือฝั่งนี้แต่งอีกนิดหนึ่ง จะได้ ครับ จะได้อ่ะโอเคอีกฝั่งหนึ่ง ตัด แต่ง เศษพลาสติกนะครับ ชุบชุบชุบ ก็ตัดแต่งข้างในด้วย นี่ครับ ก็จะ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสี่รู โอเคต่อไปก็วิธีใส่กับตัว ก้านนะครับอันนี้ผมจะใช้กับลูกที่มันเป็น insert คาร์บอนนะครับลูกที่เป็น insert คาร์บอน นี่เป็นอย่างนี้นะครับจะมีสกรูด้วยแล้วก็หาสกรูมานะครับ นี่ขนาด ประมาณนี้นะครับเราก็ทำการติดตั้งเข้าไปไปไหนได้ไหม โอเค นี่ครับแล้วก็ประกอบ นี่ครับเรียบร้อยครับ ลูกธนูหัวนกหวีดท่านก็จะเอามาใส่กับก้านธนูนี่ครับจะใส่แบบ ตัวที่มันมี insert นะครับเหมือนพวกลูกธนูที่มันแบบมี insert ไว้ไขหัวออกได้หรือว่าเรียกว่า screw in ก็ได้นะครับอย่างนี้หรือท่านจะเจาะรูนะครับแล้วก็สวมไปกับ ก้านที่เป็นก้านไม้แล้วก็ทากาวก็ได้เหมือนกันนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งท่านสามารถเอาตัว หัวนกหวีดเนี่ยเจาะหัวให้ทะลุนะครับแล้วท่านก็สวมไปที่ตัวก้านแล้วก็ใช้ยางรัดได้นะครับแต่ว่าวิธีนี้ ต้องมีก้านยาวพอสมควรนะครับเวลาเราน้าวมันจะได้ เหลือระยะสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยว ลองดูครับผมก็เป็น เทคนิคการทำง่ายๆนะครับจากไข่พลาสติกนะครับแต่ว่าลูกพวกนี้ก็จะมีความทนทานค่อนข้างน้อยนะครับก็คือถ้าเรายิงอัดเป้าที่เป็นโฟมอีว่าหรือว่าเป้าแข็งๆเนี่ยมันอาจจะแตกได้นะครับแนะนำก็เป็นพวกเป้าผ้าหรือว่าเป็นวัสดุที่ซับแรงดีๆนะครับก็จะสามารถ รักษานะครับเก็บไว้ใช้ได้นานๆนะครับลองดูครับผมลูกธนูหัวนกหวีด งาน D I Y จากไข่พลาสติกครับ